There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would.
การเดินทางนะคะ ใช้เส้นสาริกานางรอง พอถึงแยกประชาเกษมเลี้ยวขวา แล้วตรงไปอีกประมาณ ห้าร้อย เมตรค่ะ
That I will see you soon. If I could lay down beside you,
แล้วเลี้ยวซ้ายตรงปรีชารีสอร์ทนะคะ ตรงไปอีกประมาณ แปดร้อย เมตรก็ถึงแล้วค่ะ
I would.
อีกแปดร้อยเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
We talk on the phone
แคมปิ้ง บ้านคุณยาย เดอะแคมป์
every night.
ถึงแล้วค่ะ The Camping ริมน้ำนครนายกนะคะ จุดเช็คอินจะอยู่ตรงข้างหน้าเราเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นคาเฟ่ด้วยนะคะ
Know it. You've been gone for way too long now.
เช็คอิน
If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ลานเปิดใหม่นะคะ ชื่อ The Camping ริมน้ำนครนายก วันนี้ไม่มีใครเลย <laughs> เรามากางกันแต่วันศุกร์นะคะ
Even if you're gone, I
ออกจากกรุงเทพที่ประมาณบ่ายสอง
mean, that ain't changing.
ถึงนครนายกก็ประมาณห้าโมง
Lay down beside you, I
อันนี้เป็นลานใหม่เอี่ยมเลยค่ะ เพิ่งเปิดใหม่
When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe
บรรยากาศร่มรื่นต้นไม้ใหญ่ก็พอมีนะคะ กลางคืนเขาก็จะเปิดไฟสวย ติดริมน้ำ น้ำประมาณนี้ค่ะ
Down beside you, I would, I would. When nothing really
เดี๋ยวเราก็จะไปดูห้องน้ำกันเหมือนเดิม
I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would.
I would. There's not much to do when all I can
บรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ ทางร้านเขาก็จะเปิดไฟเป็นแถวแบบนี้เลยค่ะ สวยงามมากเลย แล้วก็เขาจะปิดตอนประมาณสี่ทุ่มนะคะ
It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down, lay down beside you,
เช่นเคยนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ลานกางเต็นท์ The Camping ริมน้ำนครนายกนะคะ เป็นลานเปิดใหม่ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำกัน อันนี้ดูตรงที่ล้างจานก่อนนะคะ ซิงค์ล้างจานจะมีอยู่สองจุดนะคะ จุดละสองซิงค์ มีตรงนี้กับน่าจะเป็นแถวๆตรงนู้น มีถังขยะค่ะ จุดล้างจานอยู่ไม่ไกลกับลานกางเต็นท์นะคะ อยู่ติดกันเลย เดินมานิดนึง ฝั่งด้านหน้าตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ แปด ห้อง มีห้องผู้หญิงสี่ แล้วก็ห้องผู้ชายสี่ เป็นที่อาบน้ำกับชักโครกอยู่รวมกัน ในห้องเดียวกัน ประมาณนี้ค่ะ ก่อนเข้าเราก็เปลี่ยนรองเท้านิดนึงเพื่อความสะอาดนะคะ ภายในห้องน้ำก็จะมีเป็นชักโครกนะคะ เครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็มีที่แขวนผ้าค่อนข้างสะอาดนะคะ แต่ก็ต้องช่วยกันดูแล ก็มีอ่างล้างหน้าฝั่งละสาม ด้านนู้นสาม ด้านนี้อีกสาม แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องน้ำผู้ชายนะคะ สี่ห้อง ตรงนี้เป็นซิงค์ล้างจานอีกจุดหนึ่งค่ะ ลานกางเต็นท์ของเขาจะยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะคะ เริ่มอันนั้นต้นเป็นทางเข้า แล้วก็ยาวไปนู่นเลย
Love to hear your voice, not
ยาวไปถึงสุดตรงนู้นเลย
And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long.
แล้วก็ที่นี่จะมีลานด้านหลังอีกจุดหนึ่งนะคะ ด้านหลัง ด้านนู้นตรงนู้นข้างในนั้นนะคะ จะมีห้องน้ำอีก สองห้อง เป็นผู้ชายหนึ่งผู้หญิงหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าข้างหลังไม่พอก็จะเขาก็จะเดินมาใช้ตรงข้างหน้านี้ได้อะค่ะ
วิวดีนี่หว่า
ริมแม่น้ำนี่
อืม
ตอนนี้เราจะพาไปดูลานข้างหลังกันนะคะ ที่ The Camping ริมน้ำนครนายก จะมีสองลาน ลานด้านหน้าที่เรากาง แล้วก็อันนี้จะเป็นลานด้านหลัง แต่ลานด้านหลังน่าจะกางไม่ค่อยได้เยอะอะค่ะ เพราะว่ามีห้องน้ำแค่อย่างละหนึ่งห้อง
นี่สินะ
ข้างๆติดกันนี่น่าจะเป็นปีชาแคมปิ้งนะคะ วิวด้านหลังจะประมาณนี้ เป็นริมแม่น้ำนครนายก จะมีข้างบนแล้วก็ข้างล่างก็กางได้นะคะ ข้างล่างกางได้ประมาณนี้
เหมือนนั่นแหละกระต่ายที่เป็นอย่างเงี้ย
อืม
โอ้โหมันโหดมาก
When all I can is thinking about you, not doing well, don't know where you are,
อันนี้ลาน ด้านหลังค่ะ ลานด้าน หลังประมาณนี้
'cause you're not here.
กางได้ประมาณ
It's been way too long.
สิบกว่าเต็นท์
If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would.
I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do.